สายประกันต้องรู้วิธีการหักภาษีณที่จ่ายประกันภัย Non-Motor สำหรับนิติบุคคลทำอย่างไรไปดูกัน ก่อนอื่น ประกันภัย Non-Motor นั้นจะแยกเป็น 2 ประเภทคือ ประเภททรัพย์สิน และประเภทบุคคล หากต้องการหักภาษีณที่จ่าย ประกันภัย Non-Motor จะต้องเข้าเงื่อนไข 3 ข้อดังนี้ 1. ผู้เอาประกันภัยต้องเป็นในนามนิติบุคคล หรือผู้เอาประกันภัยเป็นบุคคล และหรือในนามนิติบุคคล 2. มีค่าเบี้ยประกันภัยสุทธิตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปต่อฉบับ ค่าเบี้ยประกันภัยนั้นต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% หากในกรมธรรม์ Non-Motor นั้นไม่ระบุภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% ก็ไม่สามารถนำมาหักภาษีณที่จ่ายได้ครับ ประกันภัย Non-Motor เกี่ยวกับทรัพย์สินมีดังนี้ 1. ประกันอัคคีภัย 2. ประกันภัยขนส่ง 3. ประกันความเสี่ยงภัยทุกชนิด 4. ประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลภายนอก เป็นต้น งานประกันภัย Non-Motor เกี่ยวกับทรัพย์สินนั้น ถ้าเข้าเงื่อนไขการหักภาษีณที่จ่ายทั้ง 3 ข้อ ก็สามารถนำมาคิดภาษีหักณที่จ่ายได้เลย วิธีคำนวณภาษีหักณที่จ่าย เบี้ยสุทธิรวมอากรได้เบี้ยสุทธิรวมอากร ตามตัวอย่างเบี้ยสุทธิรวมอากรคือ 5,522 บาท นำเบี้ยสุทธิรวมอากรคูณกับ 1% ดังนั้นยอดภาษีหักณที่จ่ายคือ 55 บาท 22 สตางค์ ประกันภัย Non-Motor เกี่ยวกับบุคคลมีดังนี้ 1. ประกันอุบัติเหตุแบบกลุ่มและแบบการเดินทาง 2. ประกันโรคร้ายแรง หมายเหตุ สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าสามารถหักภาษีณที่จ่ายได้หรือไม่ ก่อนอื่นมาดูตัวอย่างประกันสุขภาพกลุ่มและอุบัติเหตุกลุ่มบริษัทที่ไม่สามารถหักภาษีณที่จ่ายได้ก่อนนะครับ กรมธรรม์นี้ไม่สามารถหักภาษีณที่จ่ายได้ เนื่องจากเบี้ยประกันฉบับนี้ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม ดังนั้นงานเกี่ยวกับบุคคลจะต้องเช็คกับเจ้าหน้าที่ก่อนซื้อประกันว่าประกันฉบับนี้สามารถหักภาษีณที่จ่ายได้หรือไม่นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นประกัน Non-Motor ที่ไม่สามารถหักภาษีณที่จ่ายได้ เนื่องจากเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะดังที่เห็นบนหน้าจอครับ นี่คือตัวอย่างกรมธรรม์ชื่อบุคคล และหรือในนามนิติบุคคลสามารถนำมาหักภาษีณที่จ่ายได้ วิธีคำนวณภาษีหักณที่จ่าย เบี้ยสุทธิรวมอากรได้เบี้ยสุทธิรวมอากร ตามตัวอย่างเบี้ยสุทธิรวมอากรคือ 2,990 บาท 65 สตางค์ นำเบี้ยสุทธิรวมอากรคูณกับ 1% ดังนั้นยอดภาษีหักณที่จ่ายคือ 29 บาท 91 สตางค์ ตัวอย่างการเขียนหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายกรอกตามตัวอย่างได้เลย 1. ข้อมูลผู้หักภาษี ใส่ข้อมูลชื่อบริษัทที่อยู่เลขผู้เสียภาษีของลูกค้าผู้เอาประกัน 2. ข้อมูลผู้ถูกหักภาษี ใส่ข้อมูลชื่อบริษัทที่อยู่เลขผู้เสียภาษีของบริษัทประกันภัย 3. วันที่จ่าย วันที่ลูกค้าชำระเงิน หรือโอนเงิน หรือวันที่ตามหน้าเช็ค 4. จำนวนเงินที่จ่ายคือเบี้ยสุทธิรวมอากร 5. ยอดภาษีหักณที่จ่าย 6. ลงลายมือชื่อผู้จ่ายเงิน ลูกค้าหรือผู้เอาประกัน และประทับตาบริษัท เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อย ส่งเอกสารใบหักภาษีณที่จ่าย ถึงฝ่ายการเงิน ระบุหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่าย 1% จ่าหน้าซองที่อยู่บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ กรุณาส่งเอกสารปนแบบตอบรับเพื่อป้องกันเอกสารตกหล่นข้อควรระวัง กรณีแจ้งงานช่วงปลายปี เอกสารภายในปีต้องส่งไม่เกินวันที่ 5 ของเดือนมกราคมในปีถัดไป ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามศรีกรุงโบรกเกอร์ Official ได้ทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับ